กุ้งกิ้งเหอนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ พาขึ้นป่ามายามมือเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง ทางภาคอีสานเพิ่นออกอยู่ได้เนาะ ก็เลยพากันมาเบิ่งจ้ะมายามเบิ่งเนาะ มีบ่บ่ต้อม
มีอยู่
เห็นจักดอกอ่ะ
เห็นหลายดอกเหมือนกันไข่กำลังเริ่มออก
บ่ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ใหม่และเก่า FC ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง สวัสดีวันศุกร์ ที่
16
16จ้ะพี่น้อง วันดวงเฮงของหลายๆคน
<laughs>
<laughs> วันนี้เราพาเข้าป่าหาเห็ดเจอแล้วพี่น้อง บ่าวต้อมเดินหาสักแป๊บนึงแหละ เป็นเห็ดไข่พี่น้อง
ดอกงามงาม
ดอกงามขนาดเลย
ป่านนี้จะได้เก็บเนาะบ่ต้อม
จ้า โน่นเห็ดแดงน้ำหมากนะ
ขึ้นยามใดก็บ่มีขึ้นยามใดก็บ่มีเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า เห็ดพึ่งตองลูก
นี่
นี่ฝั่งนี้
ที่ไหนบ่ต้อม นี่เห็ดแดงแล้วมากัน
เอาเห็ดแดงน้ำหมากก่อน เห็ดพึ่งตอง ดอกสวยๆจ้ะ ไปรับชมกันต่อพี่น้อง
เอาอีกดอกจ้ะ
ดอกสวยจ้ะ นี่ดอกใหญ่
ใช่
นี่
โอ้ยบ่ได้เห็น
ยังมดกิน <laughs> แซ่บขนาดเลย นี่ดอกอีก สองดอกคู่ลูก
ดอกงามขนาดตัวนี้ เก็บมาต้อง เปลี่ยนมุมก็จะพี่น้อง
ดอกสวย นู่นฝั่งนู้นอีกดอก มากัน
ป่านนี้จะได้เก็บเห็ดไข่น้ำเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่บ่
ไม่มีเลย
บรรยากาศเช้าๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เห็ดแดงน้ำหมาก สวยจ้า ติดคารักนะ
แหงอึดแหงอยากอยู่เด้
ดูขา ขาอวบขนาดเลย ดอกสวยๆพี่น้อง
มีบ่
ข้างในพี่ เราลงไปฝั่งนู้นก็ได้ สวยๆจ้ะ ไป เห็ดแดงน้ำบากอีกหนึ่งดอกจ้า เรื่อยๆจ้ะ
โอ้ยน้ำก็เกาะหัว
เห็ดผึ้งจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เห็ดข้าวเนี่ย
โอ้ยเหี่ยว
บ่เอาแล้ว
นี่เห็ดไข่
สองดอก
ดอกโอ้สองดอก งามๆเลย
เห็ดไข่
เห็ดไข่ สวยๆ
นี่ดอกนี่บ่ต้อง กำลังเป็นจีเลย
งามจ้ะโอ้ดอกน้อย ไปเห็ดแดงน้ำหมาก
โอ้ได้เจียวได้แกงอยู่ตัวนี่มันนี่ หลังจากมายามหลายมื้อแล้วเนาะบ่ต้อม
เฝ้าขึ้น
แต่บ่
ไม่หา
ห่างอยู่3 มื้อ4 มื้อเนาะ
ไม่เจอสักทีเลยเนี่ย
โอ้ดอกน้อยอะเนี่ย กำลังเอาเห็ดเนี่ย
สะออนไอเชิดเนาะ
จ้ะ
โอ้ยมีแต่เห็ดเกาะ
ไป เก็บ
เห็ดผึ้งตองแดงพี่น้อง บ่ต้อมชอบมากเลยเห็ดผึ้งชนิดนี้
แซ่บเลยเนาะ
โอ้
นี่ยังบ่ต้อง
เวียนไปเวียนมาหมู่เดียวเลยเนาะ หลายขนาดเลย ตอนนี้
เดี๋ยวติ อ๋อ
ดอกสวยๆงามๆจ้ะ หมู่เดียวเนี่ยพี่น้อง
ไปดิบ่แม่นอีกบ่บ่ต้องเขียวเนาะ บ่มีบ่ ได้หลายเลยเด้อจ้ะ หมู่เดียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ดอกสวยๆจ้า
เห็ดผึ้งตองไปมาเร็ว โอ้ยลมเลย
ไม่ยัง <laughs> เห็ดผึ้งตองล่มเลย ดอกน้อยเด้อเนาะ
นี่
เห็ดไข่โอ้ดอกงามนะบ่ต้องต้มนะ งามๆจ้ะยันพี่น้องเพิ่นบ่เห็น เรามาใกล้ๆเบิ่ง มาอีกอันนึง ดอกกำลังออกเลยตัวนี้ อีกดอกหนึงจ้าพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่เนาะบ่ต้อม
ดอกสวย ข้างหน้าโน้นอีกดอกหนึ่ง
ไป พอดีดอกบ่แม่นบ่แม่นไป โอ้ดอกงามตัวนี้ อ๋อสวยๆจ้ะ
สวยงามมาก อยู่ในตะกร้าของเราพี่น้อง
สองดอกจ้าพี่น้อง ดอกพอดีงามเนาะบ่ต้อม
สวยๆเลย แข็งๆนู่นอีกดอกนึงเอาได้เปล่าไม่รู้
บ่เป็นตาบ่นี่
โอ้ยแข็งโปกสะลงเลย
เอาได้อยู่เนาะ
เอาได้อยู่
แหงอึดแหงอยากจ้ะพี่น้อง
นู่นไปเห็ดแดงน้ำหมาก
ไป
โอ้ดอกผู้ใหญ่ เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดอะไรไหนเห็ดอะไร
มันก็เห็ดถ่านเลย นี่ไม่ได้เลย
เอาไม่ได้ละ โอ้ยเห็ดผีเบื่อ
นี่นะ
เห็ดผีเบื่อไปไป
เห็นไหมเนี่ย นี่นะ
เห็ดถ่านอ่ะเนี่ย
เห็ดถ่านเลย
อันนี้เห็ดถ่านบ่ต้องเอ้ยเห็ดถ่านเห็ดถ่าน
นี่ นี่ นี่
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านนี่ นี่
เห็ดถ่าน โอ้ยบ่จักของเสียบเนาะ
เป็นหมู่เลย นี่ มีอีกได้
แม่นนะเห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน นี่ นี่ นี่น้องนี่ เห็ดถ่านจ้า แหมสาวลุง
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
ดู
เต็มมือเลย จุ่มเดียวเนาะบ่ต้อง
จ้า
มีอีกบ่ ปาดคืออยู่สูงแต่ละบ่ต้อง
บ่ต้องขอเด้อ
ขอเด้อ
โอ้
จักดอก
นี่อีก โอ้ยโยกิ่งลงมาเลย เอ้าเห็ดผึ้ง
<laughs> เอ้า ของคนเห็ดผึ้งมาได้เนี่ย
โอ้เห็ดผึ้งขาวอันนี้ งามๆจ้ะ
สองดอกเรียงกันเลย
เห็ดแดงน้ำหมาก อุ้ย ดูพี่น้องหมานอยู่ได้ <laughs> หมานขนาดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าไป
ไปไป
มีจ้าพี่น้องโอ้หลายดอกอยู่ตัวเนี่ย
ได้การได้การพี่น้อง สุดยอด
ขึ้นเขาบ่ผิดหวังเด้อจ้ามื้อนี้
นี่
โอ้เกือบข่อยล้ม เอ้า
ดอกงามเลย นี่ สวยเลยจ้า ที่โพนที่โพนที่โพนก็มีสโลก นี่ที่โพน
ที่อื่นบ่มีบ่เท่ามีแต่แค่นี้บ่
นี่สวยๆจ้ะ
บ่เฮ็ดปวกตา ยังแข็งอยู่เลยเนาะบ่ต้อม
โอ้โห งัดจนมีดงอ เอาแค่นี้พอ ยังแข็งอยู่จ้ะ
ยังแข็งอยู่เลยจ้ะ
ไป หาต่อ
เดี๋ยวเก็บเห็ดไข่ก่อนเด้อ สวยๆจ้าพี่น้องจ้า จักดอกสอง
สองดอก ดอกนี้สวยมากเลยเขียวปัดเลยเนาะ เห็ดไข่เขียว อีกดอกโอ้ยงามๆหวานขนาดแบบนี้ สวยๆจ้า
เกือบเต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ไป เห็ดแดงน้ำหมากจ้าพี่น้อง อีกดอกจ้า หมดแล้วบ่
มัดนี่อีกดอก
เอ้าสวยๆจ้า
งามๆเลย
หาเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมก็พอได้เก็บอยู่เด้อจ้า ขึ้นเขาวันนี้บ่ผิดหวังเด้อจ้าพี่น้องจ้า สองดอกเรียงกันเลย สวยๆจ้ะ
งามๆเลย
เกือบเต็มตะกร้าแล้ว
หนึ่งดอก ไปข้างหน้ามาข้างหน้าอีกดอก โอ้ไปนี่ เราไม่ได้เคลียร์หาพี่น้องเราเอาเฉพาะที่เห็นเนาะสนุก
จ้าใบตองเริ่มลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่ต้องเริ่มลงเริ่มหนาแล้ว
ทางภาคอีสานหนาวอยู่บ่จ้ะ
ทางภาคใต้หนาว
เริ่มหนาวแล้ว
ฝนก็พอฝนเนาะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อจ้ะ ฝนกระตกเนาะบ่ต้อม
มาไป
นี่ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องสองดอกเลยเนาะ
สองดอก
เอาเก็บบ่ต้อม สวยๆจ้ะพี่น้อง
งามเลยจ้า
เอา
แต่ฝนตกแต่ฝนตกเอาไม่ใช่ได้
อีกดอกจ้ะพี่น้อง เอาได้แล้ว
สวยๆจ้ะ
เจียวก็แซ่บแซ่บได้อจ้ะพี่น้อง ปิ้งตำป่นโอ้ยหอมหินหินเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
มีอีกบ่
ไม่เห็นนะ
เจมุมพูดกับยังได้บ่ต้อมบ่ได้ไปเบิ่ง เอาได้บ่
ได้อยู่ นี่ดอก
เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะพี่น้องงามๆจ้ะ งามๆเนาะ
จ้า นั่นอีกดอก ดอกก็ใหญ่
สวยๆจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม
สวยมากเลย
ไป นี่จ้างามๆจ้ะพี่น้อง อีกดอกจ้ะ
แย่งก่อน
แย่งปวกปะเอาแย่งหอย ไป
แมงนี่
ฮะ
นี่
ไอ้ยัง
แมงจุกุจิ
จีก็ไม่อยู่ฮะ เอาไปไป
สวยๆจ้ะ งามๆจ้า อีกดอกนึง
หลายดอกอีกบ่บ่ต้อม
ได้ดอกอยู่
พาวแต่จับเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้
ยังบ่ได้ไปหาเลย ดอกงามขนาดเนาะ
ดอกสวยๆอยู่ นั่นอีกดอกสนุกข้างต้นปาล์ม
ไป งามงาม
ที่สวยจ้ะ
ไป ดอกหันเอาบ่ได้ติ
เอามาได้ในดอกเดียวสนุก ยังหาไม่ทั่วเนาะเวลามันบ่พอเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ไปหาต่อต่อตัวนึง โอ้โห โอเคนี่เนาะ
นี่ปะ
หาต่อสนุก เห็ดแดงน้ำหมากจ้า เห็ดแดงน้ำหมากไปเนาะ สวยๆจ้ะ
ไปก็สิได้
ลง
กลับเลยเด้อจ้ะพี่น้องลงจากเขาแล้วจ้ะก็ได้พออยู่พอกินอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ฝากติดตามทางช่อง TikTok ที่ชื่อว่าบ่าวต้อมออนิวชาแนล อีกชื่อนึงพี่น้องเป็นช่อง TikTok เนาะสลงเนาะ
จ้า
มีเห็ดสวยๆให้ดูเช่นเดียวกันพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ หมานนะพี่น้อง เต็มตะกร้าเลย
เต็มตะกร้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะไปบ่าวต้อม
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เพิ่น
อย่างติดตามรับชมเราเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ เห็ดปวกก็เห็นอยู่สองโพดเนาะบ่าวต้อม คาดว่าน่าจะเดือนหน้าออกเต็มที่จ้ะพี่น้อง ออกแน่นอนเต็มที่เดือนหน้า เดือน10เนาะบ่าวต้อมเนาะประมาณนั้นจ้ะ กลับไปจ้ะพี่น้องจ้ะ